ริบททั้งสังคมธุรกิจการเมือง นะครับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของไทยก็ต่างจากอังกฤษ นะครับแต่มีคนบางกลุ่มต้องการให้ประเทศไทยเหมือนอังกฤษเกิดความขัดแย้งเหมือนอังกฤษ และก็ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็น democracy หรือประชาธิปไตยเป็นดังสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาอังกฤษ และก็ฝรั่งเศสกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง นะครับและจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์โดยรวมได้การชุมนุมประท้วงจึงเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ การผิดนัดชำระหนี้ของสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงเกิดขึ้นตามลำดับแต่สิ่งที่ตามมาจนถึงขณะนี้นะผู้บริหารของประเทศกำลังควบคุมสถานการณ์นะครับในบางประเทศอย่างประเทศอังกฤษ เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแล้วเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีอีกจนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถทำให้สถานการณ์โดยรวม ในฝั่งของประเทศ สหภาพยุโรปเนี่ยดูดีขึ้นอย่าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศน่าจับตามองฮะความรุนแรง กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ก็ปรากฏว่านะครับทางฝั่งจีนก็แบนไลฟ์สด นะครับผู้หญิงใส่ชุดชั้นในเพจ ขาย ชุดชั้นในสตรี เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีแบบนี้นะครับโซเชียลมีเดียของจีนปรากฏว่าปรากฏ เรื่องประหลาดนะครับร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์หัน มาให้ผู้ชายนะครับ เป็นแบบสำหรับชุดชั้นในสตรี เพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายที่ห้ามไม่ให้ผู้หญิงใส่เสื้อวาบหวามนะครับวิวไลฟ์สดในโซเชียลมีเดีย นะครับการไลฟ์สดขายสินค้า เป็นตลาดที่ มีขนาดใหญ่มากในประเทศจีนสินค้าหลายแบบนะครับแทบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเสื้อผ้าอาหารและอุปกรณ์ <coughs> เครื่องมือต่างๆนะครับอาศัยช่องทางในการกระตุ้นยอดขายแต่เมื่อ2ปีที่แล้วรัฐบาลจีนได้เริ่มเข้ามาทำการควบคุมอุตสาหกรรมดังกล่าว ในด้านต่างๆนะครับก็ได้มีการกำหนดแนวทางและข้อกฎหมายห้ามผู้หญิงไลฟ์สด นะครับหรือช่องละเมิดดังกล่าวเช่นเบอร์มังการโชกินจุ นะเป็นที่นิยมในเกาหลีเนื่องจากมองว่าการโชว์ลักษณะดังกล่าวส่งเสริมการสร้าง ขยะอาหารรวมทั้งห้ามไม่ให้ผู้หญิงสวมชุด ในการไลฟ์สดซึ่งถูกมองว่าเป็นเรื่องของการลามกอนาจารก็เลยให้ผู้ชายมาทำการใส่ชุดผู้หญิง ในการไลฟ์สดแทนในขณะที่ขายดีแปลกๆนะฮะปรากฏว่ามีการทำยอดขายถล่มทลาย 1.4 ล้านเล่ม แต่เปิดตัวหนังสือแบบเงียบกริบ สื่อ รอทำข่าวมากกว่าคนไปซื้อของหนังสือเจ้าชายนะครับ เสมือนหนึ่งเจ้าชายแฮร์รี่ถูกพสกนิกรชาวอังกฤษพร้อมใจกันบอยคอตโดย มิได้นัดหมาย ทั้งนี้ในขณะที่ผู้จัดพิมพ์หนังสือนะครับประกาศว่าบันทึกความทรงจำของเจ้าชายแฮร์รี่ ทำสถิติยอดขาย 24 ชั่วโมงแรกสูงถึง 1.4 ล้านฉบับแต่มหกรรมเปิดตัวหนังสือซึ่งประเดิมเริ่มขายตั้งแต่ 0 นาฬิกาของวันแรกแห่งการวางแผงมีบรรยากาศหลอนอย่างยิ่งนอกจากจะไม่มีปรากฏการณ์ผู้คนแห่แหนเข้าไปรอคิวซื้อยาวเหยียดแบบที่เกิดขึ้นในหนังสือสุดยอดการขายดีทั้งหลายแล้ว ภายในห้างขายหนังสือเจ้าใหญ่ ในลอนดอนยังมีสื่อมวลชนรอทำข่าวมากกว่าจำนวนคนเข้าร้าน บ้างมีเพียงลูกค้าไม่ถึง2คนนะครับในห้วงเวลาเดียวกันนะคะแนนนิยมของ Prince Harry Duke แห่งซัสเซสก็หงอยหนักกว่าที่เคย เสื่อมจัดๆในปี 2022 โดยอยู่ในสถานการณ์ที่เรตติ้ง ความนิยม สุทธิถดถอยลงเรื่อยๆนะครับภายในแดนลบ กล่าวคือติดลบแล้วติดลบอีกดังนั้นผลการสำรวจครั้งใหม่เอี่ยมเมื่อวันที่ 12 ถึง 13 มกราคม 2566 นะครับเรตติ้งของความนิยมสุทธิของพระองค์ดิ่งลงสู่ระดับ New Low นะครับต่ำสุดในประวัติการอยู่ที่ลบ44ทั้งที่เรตติ้งดังกล่าวเป็น New Low ใหม่ที่ย่ำแย่กว่า New Low เมื่อสัปดาห์แรก แห่งปีกระต่ายที่อยู่ติดลบอยู่ที่ลบ38เลยทีเดียว นะครับในขณะที่ตะวันตก เดือดประนามนะครับอิหร่านเหี้ยม สังหารอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมฐานเป็นสายลับให้กับอังกฤษ อิหร่าน ประหารพลเมืองอิหร่านเชื้อสายอังกฤษรายหนึ่ง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม จากการเปิดเผยของศาลยุติธรรมเพิกเฉยเสียงเรียกร้องจากลอนดอนและวอชิงตันที่ขอให้ปล่อยตัวเขาหลังจากเขาถูกพิพากษาลงโทษ ประหารชีวิตตามข้อกล่าวหาเป็นสายลับให้แก่อังกฤษ นะครับอังกฤษซึ่งประกาศว่าคดีดังกล่าวอาลีซี รีซานะครับอันบารีวัย 61 ปีมีแรงจูงใจในการทางการเมือง ประณามการประหารชีวิตครั้งนี้ โดยที่นายกรัฐมนตรีริชชี ซูแน็ก เรียกมันว่าเป็นการกระทำที่ตายด้านและขี้ขลาดตาขาวนะครับของรัฐบาลที่ป่าเถื่อนนะครับซึ่งอังกฤษก็แสดงความไม่พอใจเพราะสายลับถูกสังหาร ในขณะที่รัสเซียก็ยิงขีปนาวุธถล่มยูเครนโครงสร้างยูเครนคราวนี้เสียหายรอบใหม่นะครับอังกฤษเป็นชาติแรกที่จัดส่งรถถังทำการสนับสนุนยูเครน นะครับรายงานถูกรัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มรอกใหม่ส่งผลทำให้พลเรือนเสียชีวิตหลายสิบรายในขณะที่อังกฤษกลายเป็นประเทศตะวันตกชาติแรก ที่เสนอมอบ นะครับรถถังให้แก่ยูเครน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยูเครนร้องหามาช้านานการเคลื่อนไหวของอังกฤษ เรียกปฏิกิริยาการตอบโต้อย่างรวดเร็วจากมอสโกโดยเตือนว่ามันรังแต่จะทำให้เกิดความขัดแย้งหนักหน่วงมากขึ้น ในขณะที่เหตุการณ์ที่ต้องพังงะเลยทีเดียวฮะจีนก็ยอมรับมีผู้เสียชีวิตเกี่ยวข้องกับโควิด -19 เดือนเดียวฮะเกือบถึง 60,000 คน จีนนะครับได้ระบุในเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีรายงานผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เกือบ 60,000 คนในช่วงแค่เดือนเดียวถือว่าเป็นตัวเลขเหยื่อชุดแรก ที่ทางเจ้าที่แดนมังกรออกมาเผยแพร่ นับตั้งแต่ปักกิ่งนะครับผ่อนปรนข้อจำกัดสกัดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ในช่วงเดือนธันวาคม ในขณะที่สหรัฐอเมริกาพบ วัคซีนโควิด 2 สายพันธุ์ของไฟเซอร์อาจเชื่อมโยงโรค เลือด นะครับหลอดเลือดในสมอง พบการเฝ้าระวังนะครับความปลอดภัยตีตราวัคซีนโควิด -19 รุ่นอัปเดตของไฟเซอร์ ผู้ผลิตยาของสหรัฐอเมริกาและไบออนเทคนะครับ พันธมิตรสัญชาติเยอรมนีอาจเกี่ยวข้องกับโรคเลือด นะครับทางสมอง ชนิดหนึ่งในกลุ่มคนสูงวัย จากข้อมูลเบื้องต้นที่วิจัยโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคนะครับแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ CDC กับองค์การอาหารและยาแห่งชาติสหรัฐอเมริกานะครับระบุว่า วัคซีนโควิด -19 นะครับ ซึ่งตรวจสอบของ CDC พบว่ามีความเป็นไปได้ในประเด็นความปลอดภัยซึ่งบุคคลที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปมีความเป็นไปได้สูงว่าจะป่วยจากโรคหลอดเลือดสมองชนิด สมองขาดเลือดในช่วงเวลา 21 วันหลังจากที่ได้รับวัคซีน 2 สายพันธุ์ของไฟเซอร์และไบออนเทค หากเทียบกับช่วงเวลา 22 วัน หรือ 44 วันหลังฉีดวัคซีนโควิด -19 ในขณะที่ลดความเหลื่อมล้ำปรากฏว่าอดีตครูภรรยาของประธานาธิบดี ฝรั่งเศส เห็นด้วยฝ่ายค้านเสนอใช้เครื่องแบบนักเรียนทั่วประเทศบริจิช มาครองสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของอังกฤษกระโจนเข้าสู่ประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับเครื่องแบบนักเรียนแสดงจุดยืนสนับสนุนใช้เครื่องแบบนักเรียนในขณะที่เวลานี้ฝ่ายขวาจัดกำลังผลักดันให้รัฐบาลบังคับใช้กฎเกณฑ์แต่งกายเหมือนกันทั่วประเทศ เครื่องแบบนักเรียนที่ไม่เคยบังคับใช้ในโรงเรียนรัฐทุกแห่งในแผ่นดินใหญ่ของฝรั่งเศส และรัฐมนตรีศึกษาของประเทศก็แสดงจุดยืนคัดค้านกฎหมายดังกล่าว สื่อมวลชนฝรั่งเศสนำเสนอข่าวเกี่ยวกับความคิดเห็นที่ขัดแย้งในประเด็นดังกล่าวในช่วงเวลาที่ประเทศแห่งนี้เตรียมเผชิญประงานประท้วงครั้งใหญ่นะครับในสัปดาห์หน้าเกี่ยวกับการปรับแผนเกษียณอายุราชการของทางรัฐบาล ภรรยาวัย 69 ปีของประธานาธิบดีซึ่งเป็นอดีตครูสอนโรงเรียนมัธยมเปิดเผยว่าเธอเคยสวมเครื่องแบบนักเรียนตอนสมัยที่ยังเรียนหนังสือ ระหว่างการให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อมวลชน เขาบอกว่าดิฉันเคยสวมเครื่องแบบตอนเป็นเด็ก ตอนอายุ 15 ขวบสวมกระโปรงสีน้ำเงินเข้ม นะฮะเสื้อไหมพรมสีน้ำเงินเข้ม และฉันคิดว่ามันดูดีเลยเธอกล่าวตอบคำถามนักเรียนเด็กหญิงวัย 14 ปีรายหนึ่งฮะซึ่งกำลังเป็นที่ ถกเถียงกัน ในขณะที่ FBI มีการบุกสถานีตำรวจจีนเถื่อน กลางแมนฮัตตันนะครับแอบเปิดใช้ชื่อมูลนิธิช่วยเหลือคนจีนบังหน้า เกี่ยวข้องพ่อเมืองนิวยอร์กผิวสีคนดัง สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า FBI บุกสถานีตำรวจจีน เถื่อนในปีที่แล้วนะครับพบในพื้นที่ชั้น 3 สำนักงานมูลนิธิจีนตั้งในเมืองแมนฮัตตันรัฐนิวยอร์กเป็นสำนักงานฮือฮาอดีต ประธานกรรมการมูลนิธิเคยบริจาคเงินให้กับนายกเทศมนตรีนิวยอร์ก ผิวสีชื่อดังเฮริช อดัมที่ปรากฏอยู่ในงานกาล่าดินเนอร์ของมูลนิธิเมื่อปีที่แล้ว สื่อเดลิเมลของอังกฤษรายงานว่าการบุกค้นนะครับฟ้าผ่าเกิดขึ้น วันหนึ่งของฤดูใบไม้ผลิ เข้าไปฮะฤดูใบไม้ร่วงปีที่ผ่านมาเกิดขึ้นที่อาคารแห่งหนึ่งซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของมูลนิธิของจีนซึ่งตั้งในแมนฮัตตัน ตั้งอยู่เลขที่ 107 บรอดเวย์ตะวันออกนะครับเมืองนิวยอร์กซิตี้รัฐนิวยอร์ก นะครับในขณะที่เป็นเรื่องงามหน้าขึ้นอีกครับปรากฏว่ารัฐมนตรีโรมาเนียเผลอหลับ กรนนะฮะออกอากาศระหว่างการสัมภาษณ์ทางสถานีโทรทัศน์แบบสดๆปรากฏว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของโรมาเนีย เปตรีอาเดรียนะครับต้องอับอายขายหน้าอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะครั้งใหญ่หลังเผลองีบหลับ เสียงกรนดังลั่นออกจอระหว่างให้สัมภาษณ์สดกับผู้ดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง เกี่ยวกับผลกระทบความขัดแย้งในยูเครนที่มีผลต่อเกษตรกรชาวโรมาเนีย และต่อมาภาพเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางในสื่อสังคมออนไลน์ วิดีโอซึ่งโพสต์บน สื่อสังคมออนไลน์นะครับเป็นภาพบางส่วนสำหรับการสัมภาษณ์นะสื่อของ CNN สำนักข่าวทางโรมาเนีย ที่เป็นฝ่ายพันธมิตรของ CNN สื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ระหว่างการออกอากาศนั้นผู้ดำเนิน ในเชิงงานวิเคราะห์สถานการณ์ที่น่าสนใจตอนนี้แล้วก็เป็นประเด็นไฮไลท์นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นในประเทศฝรั่งเศสฝรั่งเศสกำลังเผชิญปัญหากับวิกฤต นะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ และตอนนี้กำลังจะเกิดการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ และการประงานครั้งใหญ่ใน นอกจากในฝรั่งเศสแล้วนะครับในอังกฤษก็เผชิญเหตุการณ์เดียวกัน นะครับในสหรัฐตอนนี้ถึงขั้นจะอาจจะมีการ ไม่ทันชำระหนี้ต้องให้สภาคองเกรสยื้อการชำระหนี้ออกไปอาจจะเป็นการผิดนัดชำระหนี้นั่นหมายความว่าภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจของ ฝั่งสหภาพยุโรปอยู่ในสถานการณ์ที่แย่แต่ประเด็นที่น่าสนใจถ้ามาเปรียบเทียบกับประเทศไทย นะครับตอนนี้เรื่องการแต่งกายนักเรียนซึ่งประเทศไทยเนี่ยการแต่งกายนักเรียนก็มีการวางหลักเกณฑ์ไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในอดีตที่ผ่านมาฝรั่งเศสก็มีการวางหลักเกณฑ์นะครับการแต่งกายในเรื่องของนักเรียนต่อมาก็มีการยกเลิกไปตอนนี้อังกฤษจะเข้าไปฮะฝรั่งเศส ก็จะกลับมาใช้อีกรอบหนึ่ง นะครับในขณะที่ภรรยาของ รัฐมนตรีว่าประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครองก็เห็นด้วยนะฮะกับเรื่องนี้สำหรับสาเหตุหลักๆที่ประเทศไทยต้องให้มีการใส่เครื่องแบบ นักเรียน เพราะต้องการที่จะให้เกิดความทัดเทียมเสมอภาคนะครับไม่ให้คนรวยใส่เครื่องแบบที่ดีกว่าใส่เสื้อผ้าที่ดีกว่า แล้วก็ไม่ให้คนจน ใส่เสื้อผ้าที่แย่กว่าจึงเป็นที่มาของเครื่องแบบนักเรียนที่ใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบัน เรื่องของเจ้าชาย นะครับแฮร์รี่ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันนะฮะหลังจากที่มีการแฉ ราชวงศ์ออกมาเป็นชุดชุดชุดปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็น negative การเปิดตัวของหนังสือของเจ้าชายแฮร์รี่ซึ่งเขียนเรื่องราวต่างๆนอกจากจะลดความนิยมของตัวเองลงไปถึงขั้นติดลบ แล้วนะครับ ยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นต่อราชวงศ์ของอังกฤษด้วยนะครับทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลก็เป็นเรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งมกุฎราชกุมารและความขัดแย้งในราชวงศ์ของอังกฤษ นะครับที่แน่นอนฮะถ้ามาเปรียบเทียบกับประเทศไทยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะไทยก็ไม่ได้เกิดความขัดแย้งในลักษณะดังกล่าวแต่ก็มีกลุ่มคนพยายามที่จะทำให้ไทยเหมือนอังกฤษเกิดความแบ่งแยกเกิดความแตกแยกกันพยายามสร้างชุดความเชื่อต่างๆนะครับซึ่งไทยบริบททั้งสังคมธุรกิจการเมือง นะครับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของไทยก็ต่างจากอังกฤษ นะครับแต่มีคนบางกลุ่มต้องการให้ประเทศไทยเหมือนอังกฤษเกิดความขัดแย้งเหมือนอังกฤษ และก็ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็น democracy หรือประชาธิปไตยเป็นดังสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาอังกฤษ และก็ฝรั่งเศสกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง นะครับและจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์โดยรวมได้การชุมนุมประท้วงจึงเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ การผิดนัดชำระหนี้ของสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงเกิดขึ้นตามลำดับแต่สิ่งที่ตามมาจนถึงขณะนี้นะผู้บริหารของประเทศกำลังควบคุมสถานการณ์นะครับในบางประเทศอย่างประเทศอังกฤษ เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแล้วเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีอีกจนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถทำให้สถานการณ์โดยรวม ในฝั่งของประเทศ สหภาพยุโรปเนี่ยดูดีขึ้นอย่างไรก็ตามสถานการณ์แบบนี้ยังคงส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาทของประเทศไทยนะครับตลาดหุ้น รวมทั้งบิตคอยน์ที่มีแนวโน้มที่จะย่ำแย่ลงไปด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป